เราอยากรู้โทษของการที่บูชาเทพหรือพระเจ้าเทพเจ้าอะไรพวกเนี้ยครับหรือว่าเชื่อหมอดูนี่มีโทษไหมครับ
มีโทษคือเขายังมีความเห็นผิดนะโทษมันคือความเข้าใจผิด เขาจะไม่ได้ตามปรารถนาเพราะการกระทำอย่างนั้น เพราะโยมกำลังเข้าใจผิดคิดว่า เทพนั้นบันดาลอะไรได้ มันเป็นหนึ่งในมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล มันก็ไม่ได้โทษอะไรหรอกโทษคือโยมจะไม่ได้ตามปรารถนา แต่เวลาโยมบนแล้วโยมได้เนี่ยมันเป็นเพราะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมโยมเข้าใจผิดสองชั้น ใช่ไหมแทนที่จะเชื่อว่าเอ้ยเนี่ยเราได้เงินมาเนี่ยเพราะว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแต่คิดว่าโอ้โหเนี่ยบนเทพเนี่ยนะหัวหมู50หัวเนี่ยได้แล้วนะ เข้าใจผิดซ้ำซ้อนไปอีก มันจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ฝังลึกลงไปเรื่อยๆเรียกอวิชชานั่นเอง ความไม่รู้ นี่คือโทษของมันทำให้โยมหลุดออกจากสังสารวัฏไม่ได้หลุดออกจากธรรมชาติที่แก่เจ็บตายไม่ได้ ก็คือโยมก็ต้องแก่เจ็บตายต่อไป หมดจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาหมดจากเทวดาไปนรกหมดจากนรกมาเป็นเดรัจฉานมาเป็นเปรตวิสัย ก็วนกันไปตามเหตุ ถ้ามันมีเทวดาถาวรก็ดี มันไม่มีเทวดาถาวรนะ มนุษย์ถาวรมันก็ไม่มี แล้วถ้าโยมบอกไม่เป็นไรก็เกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้อ๋อเศษดินปลายเล็บนะคิดว่าจะได้เกิดเหรอใช่ไหม คิดว่าจะได้เกิดง่ายเหรอไม่ง่ายแล้วถ้าเกิดมาเอาได้เกิดเป็นมนุษย์จริงพิการนะเป็นไงสนุกไหมไม่สนุกใช่ไหม มันไม่แน่นะเกิดมาเป็นบ้าแล้วน้ำลายยืดตลอดเนี่ยไม่สนุกอีกเหมือนกัน มันไม่ใช่คนเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันจะได้ชาติตระกูลดีหมดนะ ได้อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคทุกคนแหมเพียบพร้อมหมดอย่างนั่งกันอยู่นี่เพียบพร้อมนะเนี่ยนะ โยมไปดูหลายที่ใช่ไหม นอนข้างถนนอุจจาระปัสสาวะเต็มไปหมดนะ ทุกข์ทรมานนะเนี่ย พอเข้าใจนะ